กลยุทธ์เทรด 5 นาทีด้วยระบบเทรดแบบ Step Pattern ที่ทำกำไรภายใน 1 วันได้ถึง 300,000 บาท เนี่ยผมลองนับแท่งเทียนดูเนี่ยเขาถือออเดอร์มาสัก 20-30 นาทีเอง เขามีกลยุทธ์อย่างไรที่สามารถทำกำไรได้ถึงขนาดนี้ คลิปนี้ผมเล่าให้ฟังแบบละเอียดเลยครับ สวัสดีครับ พบกับผม The Forex Man อีกเช่นเคยครับมาพบกันอีกแล้วกับซีรีส์แกะเทรดเดอร์ ในคลิปนี้นะครับก็จะมีเพื่อนๆ request เข้ามาว่าอยากจะได้เทรดเดอร์คนนี้นะครับแกะให้ฟังหน่อย ผมก็จัดการให้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปรู้ว่าเทรดเดอร์คนนี้เนี่ยเขาคือใครหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ เราขอทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ ซีรีส์แกะเทรดเดอร์เทคนิคจากเทรดเดอร์คนนั้นคนนี้นะครับที่เห็นว่าเขาทำเงินได้เยอะๆอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นการ ชักจูงหรือเปล่าทำไมเทรดเดอร์คนนี้ทำจำนวนเงินได้เยอะแล้วต้องเอามาพูดต่อขยายต่อจริงๆไม่ใช่อย่างนั้น จุดมุ่งหมายแท้จริงอ่ะคืออยากจะเปิดประสบการณ์ให้ทุกคนได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นว่า โอเคเทรดเดอร์ต่างประเทศเขาเทรดยังไงเขาเทรดเหมือนเราที่เป็นคนไทยหรือเปล่า เพื่อมีไอเดียตรงไหนที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับเราได้เพื่อเป็นไอเดียต่อยอดนะครับไม่ได้มีจุดประสงค์ที่ว่าโหจะเป็นการแบบเอาเงินเข้ามาล่อ ให้แบบเป็นเม่าหรือเปล่าไม่ใช่ ไม่มีเหตุผลที่ต้องทำงั้นผมทำผมก็ไม่ได้อะไร ใช่ไหมเรามาแบ่งปันความรู้เอามาเทรดเดอร์คนนู้นมาย่อยความรู้ของเขาซิเทคนิคเขาใช้อะไรเหมือนกับเราไหมตรงไหนเอาไปประยุกต์ได้ก็เอาไปนะครับคิดแบบนี้ดีกว่าอย่าไปมองอย่างนั้นนะครับคนที่เข้ามาใหม่ก็เหมือนกันเอาเท่าที่เราไหว แล้วก็เอาไอเดียไปต่อยอดในการเทรดคนเรามันจะรวยได้จากไอเดีย ไม่ได้รวยได้จากเงินก้อนใหญ่ๆเพียงอย่างเดียวคนที่มีเงินก้อนใหญ่ๆมันก็พังได้เหมือนกันถ้าไม่ได้มีไอเดียไม่ได้มีกลยุทธ์ที่ดีโอเคเนาะนี่เข้าใจตรงกันนะครับไปลุยกันครับ เทรดเดอร์ในวันนี้ครับชื่อว่า Mr. P FX โอ้โหผู้ติดตามเขาแสนกว่าแล้วนะ ผมเลื่อนดูเนี่ยก็ เรียกว่าเป็นกลยุทธ์ที่ดี นะครับเรียบง่ายแต่ว่าเขาทำให้มัน simple ดีนี่คือชอบตรงนี้ นี่คือคลิปที่ผมแกะนะคลิปนี้กลยุทธ์5นาทีนะที่ทำกำไรกว่า 10,000 เหรียญนะครับก็ 300,000 กว่าบาทก็มาดูกันว่าเขาใช้กลยุทธ์อะไรเดี๋ยวผมแกะให้ฟังแบบละเอียดเลยครับ แต่ฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะเริ่มต้นเทรดใหม่ด้วยโบรกเกอร์ที่เชื่อถือแล้วก็ไว้ใจได้นะครับผมก็เทรดมา 2 ปีกว่าๆก็เรียกว่าใช้ได้อย่างแรกที่ผมชอบเลยนะครับในเรื่องของค่า spread ทองคำเทรดทองคำค่อนข้างเยอะนะ อยู่ที่ 9 จุดนะครับ EU 6 จุด EU ผมก็เทรด ช่วงนี้ทองคำ go to the moon ไปแล้วนะครับ จำไว้ว่า ราคาสูงสุด มันก็จะมีสูงสุดกว่าได้อีก เรียกว่าทองคำยังต้องเปลี่ยน mindset trade กันเลย ใครที่ sell ก็อาจจะระวังตัวนิดนึงนะครับตอนนี้ buy มาแรงมาก โอเคเนาะ ซึ่งผมใช้เป็นบัญชีโปรครับจากทาง IUX นะ ใครสนใจนะฮะ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ มาเข้าสู่เนื้อหาของเรานะครับ เทรดเดอร์ในวันนี้ก็ Mr. PFX นะครับ คลิปนี้เนี่ยเขาฝากเริ่มต้นไปที่ทุน 29,000 เหรียญ อันนี้เหมือนกันมันคือหน้าเดียวกันนะครับ ก็ประมาณล้านหนึ่งเลยนะ ล้านหนึ่งกลมๆเลยค่าเงินตอนนี้นะครับ ทุนเขามี 1 ล้านบาท แต่วันนี้เขาจะมาสร้างกำไร 300,000 บาท ระดับนาทีไม่ถึงชั่วโมง มาดูว่าเขาใช้กลยุทธ์อะไรในการเทรดนะฮะ ก่อนที่เขาจะเข้าสู่เทคนิคเนี่ยเขาได้ฝาก mindset ไว้ ในวันนี้นะ วันนี้เป้าหมายคือประมาณสัก 10,000 เหรียญนะฮะ ถ้าได้เท่ากับพอ ไม่ได้ให้หยุดนี่คือ mindset ในการเทรดทุนตั้งต้นบวก mindset ก็ต้องคิดแบบนี้ก่อนที่จะเข้าไปเทรดนะครับ ยอมรับเลยว่าไม้นี้เสี่ยงสูงมากๆ จะต้องเทรดในช่วงเวลาที่เป็นช่วง volume หนักๆ เวลาเปิดปิดที่เป็น volume หนักๆเลยเช่นทองคำ สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปตามเวลาประเทศไทย จะมาเทรดในจังหวะที่ volume ไม่หนักไม่ได้ เพราะทิศทางมันจะไม่ชัดเจนเลย ผมเสริมให้นะพบจากที่ผมลองเพดูแล้วเนี่ยกราฟมันวิ่งเร็วมากแต่ว่ามันเป็นช่วงที่ volume หนักหนักจริงๆนะครับ อันนี้คือ mindset ก่อนที่จะเข้าไปสู่เทคนิค ในการที่จะเปิดแต่ละออเดอร์เนี่ยต้องมี mindset ก่อน ถ้าได้ให้พอไม่ได้หยุดเอาเท่านี้พอ กลยุทธ์ที่ว่าไว้นะครับ เขาใช้กลยุทธ์ที่ชื่อว่า step pattern เป็นชื่อเรียกเอาจริงๆนะ มันเป็นกลยุทธ์ที่ไม่ได้หวือหวาอะไร ผมดูจาก pattern และไม่ได้หวือหวานะครับ อย่างแรกเลยเขาใช้หลักการของ impulse move ผมก็เคยพูดเรื่อง impulse move ไป move แบบขึ้นแบบรุนแรงอะขึ้นแบบอย่างเช่นเนี่ยแท่งเขียวรัวๆไปเลย impulse ไปเลยนะถ้าขยายขึ้นไปใน time frame ใหญ่มันจะเป็นแท่งเขียวหนาๆเลย 2 คือ consolidation ในช่วงจังหวะพักตัวตรงนี้ ช่วงที่เป็น consolidation เนี่ยราคาจะเกิดการพักตัวและไม่วิ่งต่อ รอก่อน break out ขึ้นไปก่อน จะเจอโซนในกรอบสีแดงตรงนี้อันนี้กรอบสีแดงตรงนี้นะ เจอโซนตรงนี้ โซนตรงนี้แหละที่เราจะเข้าเทรดกัน ในส่วนที่เป็น small pullback เนี่ยเขาจะใช้เป็นจุดสังเกตนะครับ ผมนับว่าเป็นอีกข้อหนึ่งแล้วกัน ข้อ 3 คือรอ break out small pullback มันเกิดปุ๊บ เราสามารถระบุโซนได้ว่าโอเคในที่เป็น small pullback ในตรงนี้นะครับผมเข้าใจว่าตรงนี้นะ small pullback ราคาลงมาแตะปุ๊บเนี่ยเราจะเข้าโซนนี้แหละนี่คือ step pattern เขามี 4 แต่ผมสรุปให้เป็น 3 จะได้เข้าใจง่ายๆ impulse move จังหวะ consolidation แล้ว break out ออกไป จังหวะที่ break out มันจะมี small pullback นิด ๆ ตรงนี้ ก็รอเทรดในโซนนี้ อันนี้คือ step pattern ประมาณนี้นะครับจริงๆมันก็เหมือนเป็นขั้นบันไดนะครับว่า step 1 2 3 แล้วก็เข้ามาท่องอย่างนี้ก็ได้ เข้าตรง small pullback ตรงนี้นะครับ นี่คือมาดูออเดอร์ที่เขาเข้าจริง ๆ เลยนะ ถ้าในคลิปวิดีโอเนี่ยทุกคนตามไปดูเนี่ย จะเห็นว่าเขากดออเดอร์รัวๆเลย 0.5 รัวๆเลยรัวๆรัวๆไปเลย จังหวะนั้นกราฟวิ่งจะวิ่งแรงมาก เชื่อว่า volume มันค่อนข้างหนา เอามาเป็น step จริงๆอ่ะดูภาพฝั่งนี้ก็ได้ impulse move impulse ปุ๊บ consolidation เกิดการ break out แล้วราคาย่อมาตรงนี้ จังหวะ small pullback ตรงนี้นะครับ เข้าในจังหวะนี้พอดีเลยเห็นไหมนี่สามนี่คือ break out ไป consolidation อยู่ตรงนี้ impulse move ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เข้าในจังหวะที่เป็นราคาลงมา retest ตรง small pullback แบบนี้ เขาแทบจะเข้าเลยนะ แต่เขาย่อไป M1 นิดนึงเพื่อดูการ rejection ก่อน แต่เขาจะ define zone ในการเข้าเทรดด้วย step pattern แบบนี้ เข้าในจังหวะที่มากระแทก small pullback ก็ได้ ราคาลงมากระแทกปุ๊บ ก็เข้าในจังหวะนั้น นี่เห็นชัดๆเลยตรงนี้นะครับ เข้าในจังหวะตรงมาตรงนี้ลองย่อมาดูที่ M1 นะครับ สังเกตว่าจะมีแท่งที่เป็น rejection ค่อนข้างเยอะ เห็นไหมว่าเขาเทรดที่ M5 ก็จริง แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าคุณจะเอาอะไรเป็น main time frame นี่เขาเอา M5 เป็น main time frame ดังนั้นเขาต้องมี time frame ในการระบุจุดเข้า ก็คือ rejection จะต้องดูที่ M1 แต่ยกตัวอย่างถ้าดู time frame main time frame ที่ H1 จุดเข้าหาที่ M5 M15 ได้ ต้องมี time frame support กันเรื่อยๆ คุณดู main time frame ที่ D1 จุดเข้าอยู่ที่ H1 H4 ได้นะครับ อันนี้คือ M1 แหละ เมื่อกี้คือ M5 นะที่ผมอธิบายอันนี้ก็อยู่ที่ M1 นะครับ เกิดอะไร ตรงนี้เกิด rejection เต็มไปเลยไส้เทียนเยอะเลยนะ เห็นไหมก็สามารถเข้านะจุดนี้ได้นะครับ ถือว่าเกิดสัญญาณให้เข้าแล้ว ดีกว่าคุณไปเข้าในแท่งแดงป่ะ เออ มันก็ต้องดีกว่า M1 มันจะมีข้อเสียตรงที่ว่าในจังหวะที่กราฟไม่ค่อยวิ่ง M1 จะถูกหลอกได้ง่ายหน่อย เพราะ noise มันเยอะ noise มันค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ แต่ในจังหวะที่เป็น volume หนาแล้วเนี่ย เออ มันค่อนข้างจะโอเคขึ้นมานิดนึงนะครับเขาเข้าตรงนี้เลยเนี่ยเขากดรัวๆเลยเนี่ยกราฟทิ้งไส้ที่ M1 แสดงว่ามีแรงซื้อกลับคืนมาค่อนข้างเยอะ ให้ดูตรงนี้ด้วยดูตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้คือเรียกว่าเป็นยังไม่ใช่ผลกำไรเป็นกำไรที่กำลัง run อยู่แล้วกันนะครับ อยู่ที่ 3,900 เหรียญแหละเขาเข้าได้ค่อนข้างแม่นทำไมถึงบอกอย่างนั้นนะเพราะว่าเขาเข้าในช่วงที่volume หนาและจุดเข้าค่อนข้างคม มันก็ทำให้ทิศทางเนี่ยมันไปได้ดีขึ้นนะผลกำไรมันก็จะมาเร็วนี่ยังเลื่อนไม่สุดนะ เรียกว่าอัด 0.5 ไปเลยนะครับล็อตหนักมาก แล้วก็เยอะมากรัวมากนะครับ แต่อย่าลืมว่าทุนเขามีเยอะนะ คุณมีเยอะใจนิ่งแล้วก็ใจใหญ่พอสมควรนะครับ ไม่งั้นทำอย่างนี้ยากมากเลย ในตลาดนี้นะใจเราที่มันเป็นสาเหตุของการขาดทุนดังนั้นถ้าเอาใจลงไปเล่นเยอะ มันจะขาดทุนหนักในจังหวะนี้ฮะ กราฟเริ่ม run ออกจากกรอบแล้วเริ่ม run ออกแล้ว TP ผมคิดว่าก็น่าอยู่ในแถวสัก high นี้แหละ ไม่เกินนี้ของ M1 นะครับ จังหวะทุบมาเขาเข้าเลย แล้วก็กราฟก็ทะลุจุดที่มันมีการสวิงอยู่สักพักหนึ่งด้วยแท่งประมาณนี้ผมคิดว่าจะไปต่อยาว เห็นไหมจริงด้วยเนี่ย สังเกตว่าใครอยากจะลองถือ run กำไรนะเราเริ่มจากไม้เล็กก็ได้ถ้ากราฟสวิงออกจากจุดนี้เรียกว่าจะถือต่อได้ยาวๆ เข้าจุดนี้เนาะกราฟสวิงออกจากจุด sideway ตรงนี้ จุดนี้ก็หลุดพอหลุดปุ๊บมันก็จะไป ตรงที่เป็น supply ถัดไปเห็นไหม ทะลุทุกแนวต้านแล้วก็ทะลุทุกที่เป็นจุดที่เป็น sideway ตรงนี้ก็ถือยาวได้ต่อผมว่า TP เขาผมว่าไม่น่าเกินตรงนี้ แถวๆนี้แหละมันเป็นการเก็บสั้นนะมันเป็นการเก็บสั้นมากๆแล้วก็ล็อตหนักมากๆเลย เห็นไหมตอนนี้กำไรของเขาเนี่ยอยู่ที่จะเข้าหมื่นแล้วผมเป็นผมก็ต้องปิดแล้วป่ะ <laughs> ดูดิ 9,200 USD แล้วนะอีก800กว่าเหรียญก็เข้าหมื่นแล้ว ปั้นวันเดียวไปหมื่นเหรียญเลยนะครับแต่จังหวะต้องคมมากอย่างที่ผมได้บอกไปใครอยากจะเทรดด้วยระบบเนี่ยผมมองว่าเอาช่วง volume หนาๆหน่อย 2 ครึ่งเป็นต้นไปตามเวลาไทยนะครับ 2 ครึ่ง 3 ทุ่มอย่างเงี้ยเข้าไปเทรดเถอะ โอกาสถูกทางค่อนข้างจะพอมีค่อนข้างสูงดีกว่าไม่ใช่แค่พอมี ด้วยสาเหตุของการที่มี volume และทิศทางมันเริ่มชัดแล้ว บวกจังหวะเมื่อกี้นี่คือเข้าตอนจังหวะทุบพอดีเลยและในสุดท้ายครับเขาก็แนะนำว่าที่ทำให้ดูวันนี้คือเป็น case study เฉยๆไม่แนะนำให้ทำตามเพราะว่ามันเล่นกับจิตใจค่อนข้างเยอะมือใหม่ไม่ควรทำตามเลย มือใหม่แนะนำว่าให้ใช้แค่ล็อตมาตรฐาน lot size ทั่วไปที่เราเทรดกันนั่นคือ lot size ที่เสี่ยงสัก 1% 1-2% คือมือใหม่เนี่ยให้ดูเฉพาะโมเดลที่เขาใช้เทรดจะดีกว่านะครับในเรื่องของ ความเสี่ยงที่สูงเกินไปจำนวนเงินทุนเนี่ยอย่าเพิ่งไปทำตามเขาเอาเฉพาะตัวโมเดลเนี่ยเอาไปใช้ แค่นี้ผมคิดว่าการเทรดของเราก็ดีขึ้นแล้วนะ ลองมาใช้กันดูครับ ในบัญชีโปรของ IUX นะครับฝากขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่200เหรียญนะครับ แล้วก็ถอนขั้นต่ำที่5เหรียญก็ถอนได้แล้ว ใครสนใจบัญชีโปรอันนี้นะ spread ทองคำอยู่ที่9จุดเมื่อกี้คู่เงิน EU อยู่ที่6จุดต่ำมากนะฮะผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ ประชาสัมพันธ์นิดนึงครับเพจ The Forex Man เก่ง Forex ได้ไม่ต้องดูแท่งเทียนอันนี้เนี่ยถูกจำกัดการเข้าถึงพูดง่ายถูกบล็อกอยู่ไม่รู้ด้วยสาเหตุอะไรนะครับแต่ตอนนี้ใครอยากจะพูดคุยมาคอมเมนต์อะไรก็เรียนเชิญเพจนี้นะ Patimakorn Boonplean นะครับ มาพูดคุยกันได้ตรงนี้เนาะ กับอีกเพจหนึ่ง The Forex Man Trading Story ทั้ง 2 เพจจะมีเครื่องหมายติ๊กถูก เพจอื่น นอกเหนือจาก 2 เพจนี้นะครับ เป็นเพจปลอมทั้งหมดนะ ฝากไว้ด้วยนะครับ เอาละครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปดีๆ ความรู้ดีๆแบบนี้นะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผม The Forex Man ด้วยนะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ ความรู้ดีแบบนี้ ที่ผมจะส่งตรงไปที่มือถือคุณคนแรก แอดไลน์ The Forex Man ตามข้อความด้านล่างนี้ได้เลยนะ เมื่อมีคลิปดีๆ ความรู้ใหม่ๆ ผมจะส่งตรงไปที่มือถือของคุณคนแรกเลยครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ